รวบทอมแสบครับ หลอกพาคนไปทำงานต่างประเทศ เจ้าตัวปฏิเสธเสียงแข็งเลย บอกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ชายไม่ใช่หญิงสาวตามหมายจับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ที่นครปฐม ร่วมกันจับกุมตัวนางสาววิจิตตาอายุ 43 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ในความผิดฐานหลอกลวงผู้อื่นว่าสามารถหางานหรือสามารถส่งไปทำงานต่างประเทศได้ โดยการหลอกลวงดังเช่นว่านั้นเงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้หลอกลวงและฉ้อโกงผู้อื่น และยังตรวจสอบพบหมายจับอีกหนึ่งหมาย คือหมายจับของศาลแขวงเชียงใหม่ ลงวันที่ 14 มกราคม 2564 ในความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์ สืบเนื่องมาจากนางสาววิจิตาเป็นผู้ต้องหานี่นะครับ มีการโพสต์ประกาศผ่านทาง Facebook อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นนายหน้าสามารถพาคนไปทำงานที่ต่างประเทศได้ ต่อมาเมื่อมีผู้สนใจติดต่อ ผู้ต้องหาก็จะทำทีเป็นขอข้อมูลส่วนตัวอ้างว่าจะไปทำเอกสารในการเดินทางออกนอกประเทศให้ จากนั้นจะเรียกเก็บค่านายหน้าในการดำเนินการเป็นเงินจำนวน 4-5 แสนบาท แต่เมื่อถึงเวลากำหนดนัดหมายให้เดินทาง ผู้ต้องหากลับไม่เดินทางมาตามนัดหมาย และขาดการติดต่อไปทันทีทำให้ผู้เสียหายนั้นไม่สามารถจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศตามที่ได้ตกลง และชำระค่าดำเนินการกับผู้ต้องหาไว้ได้ ผู้เสียหายก็เลยเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการตรวจสอบว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมในการหลอกลวงผู้เสียหายในรูปแบบนี้จำนวนหลายครั้ง หลอกลวงผู้เสียหายได้เงินไปเป็นจำนวนหลักหมื่นหลักแสนบาท ซึ่งส่วนมากมักจะหลอกลวงว่าสามารถพาไปทำงานที่ต่างประเทศก็คือที่เกาหลีสิงคโปร์และก็อีกหลายประเทศ โดยภายหลังเมื่อทางผู้ต้องหาทราบว่ามีผู้เสียหายรายใดเขาแจ้งความดำเนินคดีกับตัวเอง ผู้ต้องหาก็จะรีบติดต่อมาขอชดใช้ค่าเสียหายกับผู้เสียหาย เพื่อให้ผู้เสียหายนั้นถอนคำร้องทุกข์ ทั้งนี้จากการสอบเพิ่มเติมนี่นะครับ ก็เชื่อว่าผู้ต้องหารายนี้น่าจะนำเงินที่ได้มาจากการหลอกลวงผู้เสียหายนั้น ไปชดใช้ให้กับผู้เสียหายรายก่อนหน้า โดยทำในลักษณะนี้วนไป จนผู้ต้องหาไม่มีเงินชดใช้ให้ผู้เสียหาย จึงถูกดำเนินคดีและก็ออกหมายจับตามหมายจับดังกล่าวข้างต้น ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมนะครับได้สืบสวนและก็ติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้ โดยสืบทราบมาว่าผู้ต้องหานั้นจะเดินทางมารถโดยสารสาธารณะผ่านไปยังบริเวณริมถนนพระราม 2 ขาออกมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นไปตรวจสอบนะครับ โดยเมื่อพบผู้ต้องหาจึงเข้าไปแสดงตัวและแสดงหมายจับให้ผู้ต้องหาดูนะครับ ซึ่งในขณะจับกุมตัวผู้ต้องหานั้นไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นบุคคลตามหมายจับอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ชายจริงๆ เนื่องจากลักษณะภายนอกมีการตัดผมสั้นลักษณะคล้ายผู้ชาย จนภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเอกสารและก็ยืนยันตัวบุคคลตามบัตรประจำตัวประชาชนที่ผู้ต้องหาพกติดตัวมาด้วย จากนั้นจึงทำการจับกุมแล้วก็นำตัวผู้ต้องหานั้นส่งศาลอาญาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ จากการสอบถามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าตัวเองนั้นได้นำเงินจากการฉ้อโกงผู้อื่นไปเล่นการพนันบาคาร่า และเมื่อทราบว่าถูกดำเนินคดี และตัวเองจะรีบหาเงินมาชดใช้กับผู้เสียหาย และเมื่อทราบว่าถูกดำเนินคดี ตัวเองก็จะรีบหาเงินมาชดใช้ให้กับผู้เสียหาย